เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ แฮปปี้การเกษตรครับผมนี่ พาพี่พาน้องนะครับ มาอยู่ที่แปลงเพาะกล้าของเราครับผม บ่าวต้อมนะครับ แล้วก็สาวม่อมพันกล้านะครับ สำหรับไก่ทองคำ 89 ของเราครับผมนี่ ปาด งามคักปานหยังครับพี่น้องครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับ และก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสำหรับมื้อนี้นะครับ เฮามาเยี่ยมแปลงนะครับ หรือว่าเฮามาเบิ่งแปลงครับผมนี่เนาะ แปลงเพาะนะครับ สำหรับกล้านะครับ ที่เราจะนำไปดำนะครับผม ในประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้ครับผมนี่นะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมนำเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ สองสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือไก่ทองคำ 89 นะครับ แล้วก็ YT 67 นะครับ มาให้กับบ่าวต้อมนะครับ แล้วก็สาวม่อมพันกล้านะครับ ซึ่งแปลงตรงนี้นะครับ พิกัดนี้อยู่ที่อำเภอยางตลาดนะครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับนี่เนาะ หลังจากสัปดาห์กว่าๆนะครับ ผ่านไปเนาะ ผลปรากฏว่าตอนนี้งามคักปานหยังครับพี่น้องครับนี่ ป๊าด เป็นตาสอนให้เนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นบอกว่าประมาณอีก 1 สัปดาห์เศษๆนะครับ เฮาก็สิไปดำได้แล้วเนาะ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นจั่งใดนะครับ เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งแปลงข้าวของเฮานะครับนี่ มาเบิ่งทางทีมงานนะครับ บ่าวต้อมสาวม่อมพันกล้าของเฮานะครับผมนี่ เพิ่นสิเตรียมเอากล้านะครับ เพื่อสิไปทำการปักดำนะครับผมนี่ ในมื้ออื่นนะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เห็นบ่ เพิ่นก็พันขึ้นมานี่ครับ ในลักษณะแบบนี้ โอ้ย นี่ครับ มีแต่ฮากอ้อยต้อยเด้อครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับผมนี่ มื้อสิดำของเฮา เฮาจะไปเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นมีขั้นตอนวิธีการนะครับ ต่างๆจั่งใดแน่นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ก่อไว้จั่งซี้ครับผมพี่น้องครับ บ้า งามคักปานหยังครับผมพี่น้องครับ นี่ นี่ครับ เอาบัดทีนี้เฮามาเบิ่งแปลงข้าวของเฮาครับผมพี่น้องครับนี่ มีอยู่สองแปลงสองสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์แรกนะครับ มีชื่อว่า YT 67 นะครับผมพี่น้องครับ ผลปรากฏว่า โอ้ย งามคักปานหยังครับผมพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ ซึ่งเฮาเอามาให้ทางบ่าวต้อมนะครับ สาวม่อมพันกล้าเฮาทำการเพาะนะครับ ประมาณ 12 กระสอบครับพี่น้องครับนี่เนาะ เพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้ กะอีกประมาณสัปดาห์เศษๆนะครับผม เฮากะสิทำการดำได้แล้วครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ และก็นอกจากนั้นนะครับผมนี่อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ได้มาทำการเพาะนะครับในครั้งนี้เนาะ นั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าไก่ทองคำ 89 ครับพี่น้องครับ ไก่ทองคำ 89 นะครับ ผลปรากฏว่าป๊าด หนาคักปานหยังครับผมนี่ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี่ของเฮาเนาะ ไก่ทองคำ 89 นะครับ เอาเบิ่งลักษณะของการเพาะนะครับ ผลปรากฏว่าเป็นจั่งใดเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย เบิ่งเนี่ยครับ นี่ ออกดีคักปานหยังครับพี่น้องครับ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ ลักษณะของการเพาะนี่ นี่ เอาพี่น้องเห็นชัดบ่นี่ ผลปรากฏว่า โบ้ย ครับผมนี่ ออกดีคัก สำหรับไก่ทองคำ 89 ของเรานะครับผมนี่ นี่ก็คือสอบถามจากบ่าวต้อมสาวม่อมแล้วว่า นี่คือลักษณะของการที่มันออกดีครับผมนี่เนาะ เอาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังนะครับ เป็นหยังจั่งเอาสองสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์แรกนะครับ ไก่ทองคำ 89 นี้ เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเพียงแค่ 89 วันครับพี่น้องครับ เราเป็นข้าวที่มาแรงที่สุดนะครับ สำหรับข้าวอายุสั้นนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับไก่ทองคำ 89 นะครับ มีเท่าใดก็บ่พอขายครับพี่น้องครับนี่เนาะ นอกจากได้จากบริษัทไก่ทองคำแล้วนะครับ อยู่ที่แปลงของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรกะ พี่น้องป้องปายมาเฝ้าเอาครับผม พี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นก็เลยเฮ็ดเป็นนาดำนะครับ ที่ผ่านมานี่ทำเป็นนาหว่าน แต่ว่าปีนี้เนี่ยเอาเป็นมาตรฐานครับ ที่โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามนะครับ ทำเป็นนาดำครับพี่น้องครับ ทำเป็นนาดำเนาะ นี่ ลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดีนะครับ แล้วก็มีระแงะจับถี่ ผลผลิตสูงนะครับ เม็ดใหญ่เม็ดยาว ทางโรงสี ทางท่าข้าวเพิ่นบ่มีการตีครับ เนื่องจากว่าเป็นข้าวที่มีลักษณะเม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดยาวนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาส่วนวกไปทางนิดนึง สำหรับ YT 67 ของเรานะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี่ก็เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งเหมือนกันนะครับ ที่มีลักษณะต้นเตี้ยแตกกอดี แล้วก็มีระแงะจับถี่ ส่วนอายุการเก็บเกี่ยวนะครับผม ไก่ทองคำ 89 อายุ 89 วัน อายุการเก็บเกี่ยวเนาะ ส่วน YT 67 ครับ 105 วันครับ เป็นข้าวที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับ กข 41 กข 95 นะครับ อายุสูสีกันเนาะ แต่ YT 67 นั้นเนี่ยเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่ให้ผลผลิตสูงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เบิ่งจากฮวงที่ผ่านมานี่ สำหรับฤดูกาลนาปังที่ผ่านมานี่ ผลปรากฏว่าขนาดเป็นนาหว่านครับผมนี่ ฮวงอัศจรอหันเนาะ แล้วก็ผลผลิตสูงนะครับ ได้ถึงตัน 2 ตัน 3 เลยทีเดียวสำหรับ YT 67 ของเรานะครับผม ส่วนไก่ทองคำ 89 นะครับ ก็เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงอยู่แล้วนะครับ บ่ต้องเว้าถึงกันนะครับ สำหรับไก่ทองคำ 89 นะครับผม ด้วยเช่นกันนะครับ จึงเป็นที่ไปที่มาว่าเฮาจั่งใช้สองสายพันธุ์นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือไก่ทองคำ 89 นะครับ แล้วก็ YT 67 นะครับผม เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้ข้าวสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นฤดูกาลนาปีนาปังนะครับ ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ ข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองต่างๆ นี่สามารถประสานมาได้เลยนะครับผม หรือพ่อแม่พี่น้องป้องปายอยากสิทำการเพาะกล้าแบบนี้นะครับ เบื้องต้นกะบ่าวต้อมและสาวม่อมพันกล้าก็เป็นเครือข่ายเดียวกันกับแฮปปี้การเกษตรนะครับผม เอาสามารถประสานมาได้ที่ 3 หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ และก็ 065 ครับ 0495999 นะครับ เอากับประสานมากันแล้วกันนะครับผมนี่เนาะ หรือบ่ซั้นนะครับ มาติดต่อที่บ่าวต้อมนะครับ แล้วว่าสาวม่อมพันกล้านะครับ พิกัดนี่อยู่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้จะทำนาปีหรือว่านาปังนะครับต่างๆ เนาะ ก็สามารถประสานมาได้นะครับ ยังหมายเลขดังกล่าวนะครับผม เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตร พร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ อุ้ย เป็นตาสอนให้ครับ ไก่ทองคำ 89 ของเรานะครับ